สวัสดีนะครับทุกคนนะฮะคลิปนี้นะฮะก็จะมีเทคนิคลับนะฮะเทคนิคลับเลยนะฮะเพิ่งคิดได้เมื่อกี้นะครับแล้วก็เพิ่งโพสต์ไปเมื่อกี้นี่เองนะครับ ก็อยากให้ทุกคนมาฟังกันก่อนนะครับว่ามันดีไหมนะครับแต่สำหรับผมนะผมคิดแล้วว่ามันดีนะครับทุกวันนี้ก็คือยังคิดวิธีลับนะครับที่จะทำยังไงเนี่ยให้ช่องเรามาเติบโตโดยที่เราไม่ต้องเสียเงินนะครับโอเคไหมฮะ เทคนิคนี้นะฮะ ผมจะตั้งชื่อใหม่นะครับว่า ลงคลิปครั้งเดียวนะครับได้ประโยชน์5อย่างนะครับไม่อยากใช้คำว่า นัดเดียวได้นก2ตัวแบบนี้ไม่ได้นะทุกคนคำบางคำ มันฟังแล้วมันรุนแรงนะครับเดี๋ยว AI จะจับนะครับโอเค ลงคลิป1คลิปนะครับได้ประโยชน์5อย่างนะครับ5อย่างจริงๆนะครับคุ้มมากทุกคนมาฟังนะครับอย่างแรกนะครับให้เราทำคลิปยาวนะครับคลิปยาวเนี่ย1แล้วนะเราทำคลิปยาวนะครับทำแค่คลิปเดียวนะทำคลิปยาว1คลิป แล้วก็ไปลงหน้าเฟซนะครับตรงช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่นะครับพอเราลงเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะดีด เมนูขึ้นมาอัตโนมัติให้เราตัดเป็นคลิปสั้นประโยชน์ที่2นะ ตัดเป็นคลิปสั้นก็คือคลิป reel นะฮะ2แล้วนะก่อนที่เราจะโพสต์นะครับคลิป reel เนี่ยยังนะยังไม่ต้องโพสต์นะก่อนที่เราจะโพสต์เนี่ยให้เราไปเลือกแชร์ลงกลุ่ม โอเคไหมฮะเราจะไม่เลือกว่าเป็นโพสต์เลยนะแชร์ลงกลุ่มนะครับแชร์ลงกลุ่มนี่3อย่างนะครับกลุ่มที่1กลุ่มที่2กลุ่มที่3โอเคไหมฮะ แชร์ลงกลุ่มนะครับและผมก็มีกลุ่มมาแนะนำซึ่งตอนนี้เนี่ยกลุ่มครีเอเตอร์มือใหม่เนี่ยเยอะมากทุกคนเยอะมากเลยแบบเยอะนะครับผมก็เลยไป สุ่มนะฮะไม่ใช่สุ่มหรอกไปไล่ดูแต่ละกลุ่มนะครับว่ากลุ่มไหนเนี่ยสมาชิกเยอะนะครับเวลาเราเอาคลิปไปแชร์แล้วเนี่ย คนเข้าถึงมันเยอะขึ้นนะมันเยอะนะทุกคนนะโดยที่เราไม่ต้องยิง ad โอเคไหมฮะยิ่งกับเป็นครีเอเตอร์มีครีเอเตอร์มือใหม่เนี่ยยอดวิวมันน้อยผู้ติดตามน้อยนะครับเราต้องใช้วิธีนี้นะทุกคนนะฮะ เดี๋ยวอยากให้ทุกคนเข้าไปดูกลุ่มนะครับว่าแต่ละกลุ่มเนี่ย3กลุ่มเนี่ยที่ผมแชร์ลงนะครับ ผู้ติดตามนะฮะจะเท่าไหร่นะฮะกลุ่มแรกถ้าจำไม่ผิด 160,000นะครับกลุ่มที่2 130,000กลุ่มที่3ถ้าจำไม่ผิดประมาณ 90,000นะครับซึ่งรวมกันแล้วเนี่ย100,000 200,000 300,000นะทุกคนเราลงคลิปครั้งเดียวนะครับคนเห็น 300,000 คนนะครับดีกว่าเรามาลงหน้าเฟซตัวเองนะครับคนเห็นหลักร้อยหลักพันบางทีผู้ติดตาม 1,000 อ่ะเวลาเราเอาลงไปอ่ะทุกคนเชื่อไหมว่า 1,000 เนี่ยเขาจะเห็นกี่คนบางทีไม่ถึง100คนบางทีไม่ถึง50คนเลยนะทุกคนซึ่งน้อยมากยิ่งเป็นช่องเล็กๆช่องใหม่เนี่ยเหมือนผมเนี่ยผู้ติดตามแค่ 2,000 นะครับ เวลาลงไปเนี่ยการเข้าถึงมันน้อยมากเลยทุกคนบางทีหลักหน่วยนะครับผมก็เลย คิดนะทั้งนอนทั้งนั่งคิดแหละนะครับอยู่มันผุดขึ้นมานะครับ ทำไมเราไม่ทำแบบนี้นะแชร์ลงกลุ่มนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะไปเปิดตรงแจ้งเตือนเนาะว่าผมมาแชร์ลงกลุ่มไหนบ้างนะครับไปดูกันเลยนะครับทุกคน
ครับทุกคนนะฮะเดี๋ยวพาไปดูนะครับกลุ่มที่ผมแชร์เอาลงแชร์คลิปลงไปนะฮะ มาดูที่แจ้งเตือนกระดิ่งนะครับ นี่ทุกคนให้ทุกคนสังเกตนะครับ3กลุ่มนี้นะครับ โอ้ย3กลุ่มนี้นะฮะนี่ ทุกคนจดชื่อไว้แคปไว้เลยนะฮะแคปไว้นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกลุ่มแรกนะครับ ว่ามีสมาชิกทั้งหมดกี่คนนี่ อันนี้เลยทุกคนที่ผมเพิ่งแชร์นะฮะ เลื่อนลงมาข้างบน130,000นะครับนี่ครับสมาชิกทั้งหมด130,000นะครับ เดี๋ยวไปดู กลุ่มที่2นะครับ นี่เพิ่งแชร์นะครับทุกคนกลุ่มที่2 160,000ครับทุกคน160,000โอ้เยอะมากนะครับ กลุ่มที่3นะครับ นี่นะฮะ กลุ่มที่3 97,000ทุกคนนี่ไง 97,000นะครับเยอะมาก
ครับเป็นอย่างไรบ้างฮะ วิธีนี้เคล็ดลับนี้ work มากทุกคนนะครับอยากฝากทุกคนนะฮะถ้าไม่ลำบากนะฮะแชร์ให้กับคนอื่นได้รู้นะครับ ถ้าเรานะฮะ ใช้วิธีการแบบเขาเรียกอะไรลงคลิปแล้วยอดวิวน้อยนะครับก็นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่จะ ช่วยให้ทุกคนนะครับสามารถ ช่องมันจะได้เติบโตขึ้นเร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับผมคิดว่าเร็วขึ้นแน่นอนนะครับแล้วก็ระวังอีกนิดนึงนะครับอันนี้เป็นประสบการณ์ตัวเองนิดนึงนะครับอย่าแชร์บ่อยเกินไปลงกลุ่มเนี่ยนะครับอย่าแชร์บ่อยนะครับเพราะผมโดนมาแล้วนะฮะแชร์ทีๆนะครับช่องปลิวนะครับ คำว่าปลิวคือหายไปเลยนะทุกคนหายไปเลยนะครับถ้าจะแชร์ควรแชร์วันละไม่เกิน3ครั้งนะครับแต่ถ้าผม3ครั้งเนี่ยผมก็ยังกลัวนะครับผมแชร์วันละครั้งหรือ2ครั้งไม่เกิน2ครั้งนะครับก็ถ้าทุกคนลองแชร์ทั้ง3ครั้ง4ครั้งดู ถ้าผลเป็นยังไงก็มาบอกผมด้วยแล้วกันนะฮะผมก็ไม่กล้าแชร์เยอะเพราะผมเคยโดนมาแล้วนะครับถูกปิดช่องไปเลยนะครับโอเคนะครับทุกคนนะครับสวัสดีครับ